พร้อมกันยังคนไทย พร้อมกันหรือยังคนไทย พร้อมกันหรือยัง
แม่นหยังน้อบาดนี่
พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยัง คนไทย
อืม
คุณพร้อมกันหรือยัง
อืม
พร้อมกันไหม
พร้อม
พร้อมนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
ผมเพิ่งแต่ไปเสียเข้ามา ไปซอยเขา
ว่า ซอยอยู่สาย
บ้านจ้านบ่
บัดจาน
บ้านจาน
หนองจานช่วงนี้กระแสกำลังมาแรงที่หนองจาน ไปปุ๊บไปเจออาจารย์ นี่
อืม
มันโชคดีมากเลย ผมไปตรงไหนก็เจอแต่อาจารย์ ไปตรงไหนก็พ่อแต่อาจารย์
อืม
เพิ่นก็เลยให้มา ให้มาเด็ดๆว่า
อืม
เอาไปแบ่งปันแนะว่าเอาไปแบ่งปันทางช่องเผื่อผู้ใดสิมีโชคมีลาภเผื่อผู้ใดสิเห็นแล้วสิมักก็เอา
อืม
ชอบก็จัด
ครับ
ขัดก็ผ่าน
อืม
เนาะ
ครับ
อาจารย์อาจารย์เป็นพระหรือเป็นฆราวาสเป็นโยม
เอาเลย เป็นเป็นฆราวาสเป็นฆราวาสเป็นนี่แหละเป็นอาจารย์ผู้ถือศีลผู้มีวิชา
อืม อืม
ผู้ที่อ่าหลายหลายคนไปไปหาแกไปสะเดาะเคราะห์ไปเสริมดวง เสริมโชคชะตาไปดูดวง
อืม
แกเป็นอาจารย์ที่เคยให้ถูกมานะ
จักงวดแล้วเนาะ
โอ้ยหลายงวดอยู่
โอ้ย
แต่ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าได้สามตัว
อืม
ได้สามตัวผมเลยเอาอู้สาธุสาธุเพิ่นว่าอู้สาธุอีหลีแบบงวดนี้ได้มาจะจัดให้นะได้มาแล้วสิเบิ่งจังใดเนาะ
สาธุ มาแล้ว ฮะ
เบิ่งผู้เดียวก็พอแล้วเนาะ
สามตัว
ฮะ
เบิ่งนำบ่
ซื้อเพิ่นซื้อจังไดนี่
เบิ่งตัว
ฮะ อาจารย์เคน
อาจารย์เคน
เออ
อาจารย์เคน
อืม
เคนเคน
อาจารย์เคน
เคน
บ่นี่
เคน
อ่านว่า
เคน
ครับเคน
เคนบ่
เคน
ครับ
ปูเคนปูเคน
ปูเคน
ปูเคนปูเคนตัวไหน้น้อยเนาะปูเคนนี่
โอ ยปูเคน เอานี่
เพิ่นให้มาแบ่งปันบ่
ให้เบิ่งเลยบ่บ่เว้าหลายเดี๋ยวเขาสิหาวลีลา
มันมาสิเห็นอยู่ไกลปานนั้น
เห็นบ่
อืมเห็นอยู่
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
เดี๋ยวซูมเอาเดี๋ยวซูมเอาครับ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่นล่ะ
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
เห็น
โอ้ยแห่ง
บ่เห็นบ่
เห็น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 
แต่ลายตาบาดนี่
อืม
เห็นเห็น
เห็นบ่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 
เห็นไหมครับ
ยืนมองเก่านั่นน่ะดีแล้ว
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
โอ้ยเนาะ
เห็นเห็น
เห็นบ่
เออนั่นละนั่นละพอดีพอดีพอดี
โอเคเดี๋ยวซูมเอา
เห็นไหม
เอ
โอ้เห็น
คนไทยเห็น
อ
โอ้
กันไหม
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
สู้สู้
ไทยแลนด์ไทยแลนด์แปดแปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สี่ศูนย์ไปแล้วคนไทยไปสู่ตะวัน
ไปแล้วครับพี่น้อง
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น